หลังจากที่เราออกจากหุบกระหังแคมป์มา เราก็มุ่งหน้าไปยังลาน D.i.N. Agro Family Camp ซึ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน ลานนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจาน ติดริมแม่น้ำเพชรบุรี เราเลือกมาที่นี่ก็เพราะเขามีลานสำหรับเต็นท์หลังคาด้วย ใครที่กำลังมองหาจุดจอดนอนริมน้ำบรรยากาศชิลๆ ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ อร่อยมาก มาม่าเมื่อเช้าหมดฤทธิ์ไปแล้ว ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันอยู่ที่แถวแถวป่าละอูนะคะ จริงๆมันมีตลาดแต่ว่าเขายังตั้งไม่เสร็จ น่าจะตั้งเสร็จช่วงบ่ายๆ ก็เลยแวะร้านตามสั่งก่อน เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันต่อที่ D.i.N Agro Family Camp นะคะ แต่ว่าตอนนี้หิวมาก ขอกินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะถึงเย็นได้
เย็นอะไรใกล้นิดเดียวเอง
จริงเหรอ เราเดินทางอีกประมาณชั่วโมง
ใช่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ก็จะบ่ายสองแล้ว ถึงก็เกือบบ่ายสาม อืม เราเดินทางกันดีกว่า ไปหาห้องน้ำเข้าก่อนปวดฉี่ตอนนี้เราอยู่ที่ลาน D.i.N Agro Family Camp แล้วนะคะ ลานนี้เป็นลานของรถแคมป์คาร์ เป็นจุดจอดนอนนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานเต็นท์พื้น ลงสมอได้ แต่เราไม่ได้เอาเต็นท์พื้นมา เราเอาเต็นท์หลังคามา ก็จอดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์แล้วนะคะ ชุบอ่า อืมเมื่อกี้ก็กิน มะม่วงคนเดียวลูกหนึ่งหมดเกลี้ยงเลยไม่แบ่งพี่หมีเลยอร่อยอ่ะ อืมอากาศดีอ่ะหนูว่าตอนนี้มันยังไม่หนาวมากประมาณ กี่องศายี่สิบหกองศา แต่คิดว่ามันจะต้องลงอีก แต่แบบนี้กำลังดีแล้วนะ ใช่เพราะว่าพี่หมีมัวแต่ตีกับทาร์ปอยู่ทะเลาะกับทาร์ปเพราะว่าตอนที่เรากางอ่ะลมมันแรงแล้วก็อย่างที่บอกไปมันเป็นพื้นหินใช่ไหมเวลาตอกสมอไปมันก็ สมอมันสั้นด้วยไงมันก็แผลบแผลบแผลบ <laughs> ถ่ายไม่ทันเพราะว่าปิงก็ต้องไปช่วยจับพี่หมีก็ต้องตอกมันไม่มีคนถ่ายเลยเรามากันแค่สองคนเนาะรับสมัครตากล้องนะคะอย่าไม่มีตังจ้าง <laughs> แถมต้องพกเต็นท์มาเองด้วยเขาจะมาให้ไหมล่ะ โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะเก้าโมงเช้ายี่สิบห้าองศา ลมโชยอากาศดีไม่มีแดดวันนี้นะคะเราจะทานมื้อเช้ากันก็พอดีว่าทางลานอ่ะเขาไม่มีอาหารจำหน่ายเราก็เลยต้องพึ่งคอนแทคข้างนอกนะคะสั่งอาหารเข้ามาก็ได้ขนมแล้วก็กับข้าวมื้อเย็นแล้วก็อันนี้ก็เป็นกะเพรานะคะสำหรับมื้อนี้
ไม่ไม่เตรียมพร้อมอะครับ
เพราะว่าทางที่เรามามันไม่มีร้านขายเลยอุ้ยท้องร้องแล้วว่าหิวข้าวจังเลย
กินข้าวครับ
เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าเราสั่งจากที่ไหนมาก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้นะคะเดี๋ยวปินจะพิมพ์บอกทุกคนเลย แต่พอเราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพาไปชมลานกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลยนะ
บรรยากาศของลาน D.i.N ในช่วงที่เรามาคือดีมากค่ะทุกคน ทั้งเงียบสงบร่มรื่น มีลมพัดเบาๆ สำหรับลานกางเต็นท์เขาก็จะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆ คือลานเต็นท์ปกติกับลานรถบ้านหรือเต็นท์หลังคา ทั้งสองลานนี้อยู่ติดริมน้ำเหมือนกันค่ะ ซึ่งวิวก็จะสวยแล้วก็ชิลไปคนละแบบ ส่วนห้องน้ำเนี่ยเขาก็มีสองจุด แยกหญิงชาย เรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ที่ทิ้งเศษอาหารแต่จริงๆอ่ะกระป๋องใส่เศษอาหารเขาจะมีแจกไว้ให้ทุกเต็นท์อยู่แล้วนะเขาทำอ่างล้างจานไว้แบบ slope อ่ะ เวลาเราล้างเงี้ย มันก็จะไหลไปข้างหลังหมดเลย
ไหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะไม่ขังเนี่ย แล้วก็มีน้ำยาให้ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของลานเต็นท์พื้นนะคะ เราเดินนี่เราก็ต้องคอยหลบสปริงเกอร์ไปด้วยนะ ต้องหลบแบบฮัชชึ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 บ ทางเดินลานเต็นท์พื้นเขาน่ารักอะ่ะ เป็นแบบว่าเหมือนถนนหิน ต้องคอยดูว่าสปริงเกอร์มันไปทางไหน นี่นะ โอ้โห ดูดิ หญ้าเขียวขจีไปหมดเลยอะ่ะ หญ้าแน่นมากนะคะ ดูสิ มีจุดพ่วงไฟเยอะมาก ดูนี่ลานริมน้ำ ว้าว มันเหมือนว่าจะกางได้ใกล้ชิดกว่าตรงจุดจอดนอนนะ เพราะว่าถ้าเป็นจุดจอดนอนอ่ะ มันจะ
พื้นมันเอียงเราก็เลยต้องกางข้างใน
พื้นมันเอียงใช่ รถของเราก็เลยต้องจอดขึ้นมาหน่อยเพื่อที่หาจุดที่มัน balance ที่สุด สวยอะน้ำใสด้วยอะมีชิงช้า แบบว่า เล่นชิงช้าในน้ำ กลับเต็นท์เลย
ลานค่อนข้างกว้างนะ
ใช่ลานเขากว้างมาก และหญ้าแน่นด้วยอ่ะ ชอบจัง ตอนนี้ไม่กล้าลงไปกิ้งอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ดูดิ โดนอะไรกัดมาก็ไม่รู้อ่ะ เป็นแผล ตอนนี้เรามาซื้อน้ำแข็งกันนะคะ อาจจะงงๆกันหน่อย เอ้ย ร้านค้าอยู่ตรงไหนใช่ไหม ไม่มีร้านค้านะคะ แต่ว่า มีถังน้ำแข็งให้บริการอยู่ตรงนี้ ใช้ถังนี้ตักนะ ถังละ สิบห้า บาท ตักไปกี่ถังก็จ่ายตามนั้นนะคะ เอ่อ แต่ว่าตอนนี้ต้องล้างมือก่อน ระวังสปริงเกอร์
อ่างล้างจาน
แล้วก็มาล้างมือตรงนี้ ไออ่างล้างจานอยู่ตรงนู้น อันนี้อ่างล้างมือที่จะมาตักน้ำแข็ง นี่มีน้ำแข็งอยู่ เขาใช้ถังนี้ตัก อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าเราต้องใช้กี่ถัง ยังไม่ได้ชิ่งกระติกเลยอะ แถมด้านบน <laughs> สองถังพอยัง ถังที่สาม เอออ่า สรุป เหนื่อยเลย <laughs> สามถังนะคะรอไปสามถังเดี๋ยวก็สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลย
เป็นไรแค่นี้เหนื่อย
สี่สิบห้าบาท เอาลืมดูชื่อแต่ใช่แหละ เราก็ให้พี่หมีเป็นคนยกกลับนะคะ เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราจะไม่ยกเอง
โอเคไหม
อืม
เมื่อกี้แค่ถ่ายแป๊บเดียว โอ้โห มืดตึ๊บเลย
และบน ขนมปังปิ้งขนมปังปิ้งน่ากินไหมล่ะ ให้ดูขนมปังมาถ่ายหน้าสดๆกลับไปต้องไปซื้อไอ้ที่ปิ้งขนมปังอะ ไม่ได้ละรู้สึกว่ามันจำเป็น ที่ปิ้งขนมปังเฉพาะกิจค่ะ สปอนเซอร์ที่ปิ้งขนมปังเข้าได้นะคะอุ้ยอุ้ยไม่เลยอ่ะ ต้องใช้ skill ขั้นไหนเนี่ยถึงจะแบบ
ความพยายามมากอะ
ปิ้งสวย อร่อยดี ด้านหน้าเห็นสวยๆอย่างนี้แต่ด้านหลังเป็นอย่างนี้
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ อร่อยดีอร่อยดีเดี๋ยวรีบกินรีบเก็บ จะได้เก็บเต็นท์แล้วเดินทาง เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดหุบไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม
แต่ลมดีมากเลยนะ
เออลมเย็น
ไป ได้เวลาเดินทาง
ยังยังแต่งหน้าไม่เสร็จยังไม่สวยยังออกเดินทางไม่ได้ โอ้ยพี่หมีเก็บของหมดแล้วอ่ะ อืมแต่เต็นท์ยังไม่ได้เก็บนะคะเต็นท์เก็บทีหลังเลย ร้อนเปล่า อ๋อ โชคดีที่มีลมนะ อืมเก็บแล้ว
เดี๋ยวพี่ถ่ายหนูมาถ่ายพี่ทำไมเนี่ย
<laughs>
ร้อนไหม
ร้อนตอนนี้ลมไม่พัด หรือมันพัดอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เปิดช่องลมก็ไม่รู้
โอ้ยถ่ายยากอะ ห่วงรถเต็นท์อีก
ข้างนอกลมแรง แต่อันนี้มันโดนปิดอยู่อะทางที่ลมมันเข้า คึบคึบจึ๊บจึ๊บชึบ ลงง่าย ฮ่าเก็บได้ ถึงปืนแล้ว เดี๋ยวเก็บบันไดก่อน อันนี้คือข้อดีของเต็นท์หลังคานะคะถ้าเราอยู่กลางแจ้งเนี่ยเราก็สามารถขยับรถไปเก็บในที่ร่มได้ ฉันได้รับ อันนี้คือเก็บเสร็จแล้วนะคะก็ถอยไปที่เดิมเพื่อที่จะยกของที่เหลือขึ้นให้หมด โอ้ยยังติดใจที่นี่อยู่เลยนะเพราะว่าที่เนี่ยมีลมดีมากเลยยังไม่ได้เล่นน้ำเลยด้วย ฮ่าย โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่ก็สามารถจองได้เลยนะคะปิ๊นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะแล้วก็นี่ขึ้นชื่อเพจไว้ให้นะคะ D.i.N Agro Family Camp สำหรับทริปนี้นะคะเดี๋ยวปิ๊นต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปิ๊นแล้วก็ช่องหมีพาเพลินได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย